สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มาเด้อ ตำมะละกอ แป๊บ มาจ้าตำส้มตำกันนะจ้าพี่น้องป้องป่าย สุโคสุคอน ไม่บอกนะจ๊ะสูตรส้มตำ สูตรใครก็สูตรใครฟนา ขกสากสากสาก ตำแบบบานๆบ่มีบะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศก็ไม่ใส่มะเขือก็บ่ใส่ แดงปัดปัดอืม แซ่บตัวเนี่ย ปัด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  โอ้ยลืมลวกเส้น ทำยังไงดีล่ะ เอาวางก่อน วางก่อน เทโดดเนาะ นี่ เศร้า เศร้าก็ซื้ออันข้าวมันไก่มาให้ลูกเต้าพี่น้องก็เลยหมูยอ เลยแบบบ่ได้แวะซื้ออันบะเขือทงบะเขือเทศหยัง ใส่หมูยอลงไป นี่นะจ๊ะ หมูกรอบ ทอดกรอบ กะสิสูงเกินไปอีกอะ แม่ โอ้ยแม่ อ่า แล้วก็ผักนะจ๊ะ กินเบิดบ่นี่กินเบิดบ่ ใส่ลงไปผักนะใส่ลงไปกินได้หลายอวย นี่ แล้วก็ผักกาดขาวพี่น้องเอาไปห่อ ใส่หมูสัน <coughs> หมูสามสัน กะหมูย่อ ห่อลงไปบัน อืม ผักตาหน่าย ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวก็มีนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะโอ้ไอไอข้าวเหนียว มาเด้อบันมาเด้อ ผักกระถินผักกระถิน นี่ กระถินจ้ากินกับส้มตำ มีเม็ดอ่อนมีเม็ดอ่อนทดลองเม็ดอ่อนก่อน จะค่ำ แล้วค่อยไปนั่งกินวันนี้บ่ทายคลิปกินได้จ้ะ อืม หมูกรอบ ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ